ส่วนหนุ่มสุพรรณเสียงดี GunNapatChannel ตั้งเป้าว่าปีนี้จะต้องเรียนจบคว้าปริญญามาให้ครอบครัวได้ภูมิใจให้ได้ หลังใช้เวลาเรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มานานถึง หก ปี และได้ตัดสินใจ drop เรียนไปหนึ่งเทอมในช่วงของการประกวดเดอะสตาร์เพื่อรับงานแบบเต็มที่ ซึ่งก็ทำเอาหนุ่มกันถึงกับออกปากว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงไม่คิด drop เรียนค่ะ
เรามาคิดดูอีกทีเนี่ยคือเวลาที่เรา drop ไปนี่คือเป็นเวลาที่เราแบบ เสียคือเสียหลายอย่างมากก็คือพอเราพอเรา drop ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่า คุณค่าของของของคนที่เราที่เราเคยเป็นเนี่ยคือเราเป็นนักเรียนมาก่อนแล้วก็มีการศึกษาตลอดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหายไป เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าใครก็ตามที่คิดว่า อย่างอื่นสำคัญกว่าการเรียนเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้คิดใหม่แล้วก็การเรียนเนี่ยสำคัญที่สุดครับเป็นอันดับหนึ่งพยายามให้พี่ๆที่ดูแลคิวเนี่ยดูดูดูแลเรื่องของของเวลาเรียนให้ให้เป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับอย่างวันไหนที่เขาเสนองานมาแล้วก็บางทีตรงกับเวลาเนี่ยก็ต้องแบบว่าปฏิเสธไป
เสียดายเงิน
ก็เสียดายครับเสียดายอยู่แล้วแต่ว่า เราก็อยากให้โฟกัสเป็นทั้งเรื่องก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจบพฤษภานี้ปุ๊บเนี่ยก็คงจะได้มีโอกาสโฟกัสกับเรื่องของการงานในบันเทิงได้ได้ได้ดีมากขึ้น